สวัสดีครับแฟนเพจพี่จ่าพาเที่ยวนะครับมื้อนี้พี่จ่าพาเที่ยวนะครับพามาอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับน้ำตกเจ็ดคตอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี นะครับเบิ่งบรรยากาศนะครับน้องๆหนูๆนะครับโอ้ยเด็กเล็กเด็กไงเด็กโตนะครับก็สามารถมาเล่นน้ำได้หมดนะครับนี่ก็นะครับกำลังเล่นน้ำกันสนุกสนานนะครับและบรรยากาศนะครับนี่คือเด็กตัวเล็กๆนะครับแต่ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลด้วยครับเด้อนี่ก็คือคนโตนะครับกำลังเดินข้ามลำน้ำนะครับกระแสน้ำไหลเชี่ยวมากนะครับ มือนั่นนะครับพี่จ่าพาเที่ยวนะครับไปถึงสถานที่แห่งนี้นะครับฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับเนาะ แต่พอไปถึงนะครับกับสถานที่แห่งนี้ก็เริ่มฝนเริ่มก็ลงปล่อยๆนะครับเนาะก็เริ่มจะบ่มีฝนแล้วนะครับดูกระแสน้ำครับกระแสน้ำไหลแรงมากนะครับกระแสน้ำไหลแห้งคักแรงแน่นะครับน้องอุ้ยเมืองกับเมืองกับเมืองกับ นะครับไปเรื่อยๆนะครับน้ำก็ยังขุ่นนะครับเพราะว่า ฝนเพิ่งตกนะครับพี่จ้าไปถึงฝนตกก่อนหน้านั้นนะครับเนาะตอนไปถึงก็ฝนตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กปล่อยป่ายอยู่นะครับเนาะ เมืองครับบรรยากาศนะครับ ธรรมชาตินะครับที่อยู่กลาง นะครับป่ากลางเขานะครับเนาะ นี่คือนะครับด้านนอกนะครับด้านนอกของน้ำตกเจ็ดคต พี่จาจะพาเดินเข้าไปเมืองน้ำตกข้างในนะครับแต่ ฝนตกก่อนหน้านั้นนะครับทำให้กระแสด้านในกระแสน้ำนะครับไหลเชี่ยวนะครับบ่สามารถ เข้าไปถึงน้ำตกได้นะครับก็เลยถ่ายบรรยากาศเห็นไหมครับ ถ่ายบรรยากาศด้านนอกนะครับเห็นไหมครับน้องๆหนูๆอู้ยกำลังเล่นน้ำกันสนุกสนานครับน้ำเย็นขนาดครับสถานที่แห่งนี้นะครับน้ำตกเจ็ดคตอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี นะครับเมืองดูครับกระแสน้ำไหลนะครับกระแสน้ำไหลบ่แห้งปานใดนะครับเนาะเด็กเล็กเด็กน้อยนะครับที่ซอยเหลือตัวเองได้นะครับสามารถเล่นน้ำได้นะครับนะครับตามอัธยาศัยเลยนะครับ ไม่ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลนะครับเด็กพยายามยืนเห็นไหมครับยืนได้ครับยืนเล่นน้ำในน้ำได้สบายเลยนะครับเด็กวัยนี้นะครับเนาะแต่เด็กตัวเล็กๆนะครับตัวน้อยๆก็ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่กำกับดูแลด้วยครับเด้อนะครับ เห็นไหมครับไปเรื่อยๆครับเมืองบรรยากาศนะครับ นี่ครับน้ำไหลมาจากน้ำตกเจ็ดคตด้านในนะครับไหลมานะครับนี่คือด้านหน้า นะครับทางเข้าไปหาน้ำตกนะครับก็สามารถเล่นน้ำอยู่บริเวณนี้ได้นะครับเนาะกะผู้ใดมีครอบครัวนะครับมีลูกตัวเล็กๆนะครับมีแฟนนะครับก็สามารถพากันมาเป็นครอบครัวได้นะครับเนาะมาปูเสื่อปูสาดนั่งอยู่ริมน้ำตกแถวนี้ได้นะครับก็สามารถมานั่งกินข้าวได้ครับเอากับข้าวกับปลามากินน้ำกันเป็นครอบครัวได้นะครับเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้น้ำไหลนะครับน้ำไหลแห้งพอสมควรนะครับเด็กน้อยชอบเล่นครับเห็นไหมครับเล่นสนุกสนานกันนะครับมีความสุขของเด็กๆที่ได้มาสถานที่แห่งนี้ นะครับใครที่เห็นคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจพี่จ่าพาเที่ยวในเด้อครับเด้อ คลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปพี่จ่าพาเที่ยวนะครับจะพาไปเที่ยวจะพาไปถ่ายคลิปณสถานที่ แห่งใด นะครับกะคอยชมนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจพี่จ่าพาเที่ยว ไว้ในเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับทุกคนที่ติดตามรับชมครับขอบคุณหลายๆครับ